สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ และตอนนี้อดิศรอยู่ที่นี่นะครับร้านกาแฟกกอกนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีแขก VIP นะครับ ที่จะมาเยี่ยมเรานะฮะมาจากแดนไกลนะฮะพร้อมทีมงานนะฮะอ่าเดี๋ยววันนี้มารอต้อนรับแขกด้วยกันนะครับ กับอดิศรแฟมิลี่นะครับเนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้ร้านเปิดหรือเปล่านะครับ ยังไม่เห็นพี่กีพี่นิวนะครับ วันนี้ไม่รู้จะได้ทานกาแฟหรือเปล่านะฮะ <laughs> รอดูกันนะครับ รอลุ้นกันนะครับ วันนี้นะครับ นี่นะฮะตอนนี้อดิศรมารอนะครับ มารอก่อนนะฮะ
เป็นไงเป็นไง
เช้าว่าจะมาเดินหอเจอฝนซะงั้น
ตัว
สวัสดีครับทนายแค
สวัสดีค่ะพี่อดิศรสวัสดีค่ะ
ท ครับพี่อดิศรรายงานตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
พี่แอนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
พี่หลวงของเราอยู่ไหนนะฮะ
สวัสดีค่ะนี่พี่ทนายแคทนี่
พี่หลวงตามมาค่ะ นี่รถยังอีกหรือเปล่า
อ่า
นี่
ครับผม
นี่นะคะอุ้ยพี่ทนายแคทตัวเล็กเหมือนนกยูงเลยค่ะ
เจอ เจอเล็กมาค่ะ
โอ้นึกว่าแต่นกยูงนะคะเมื่อกี้
ตัวเล็กตัวเล็ก เมื่อกี้กล้องหมุนนะครับพอดีเปิด Wi-Fi ทิ้งไว้
สวยมากเลย
อ๋อ
ตัวเล็กมากค่ะ
เป็นยังไงครับท่านทนายครับมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้
เออ
แค่แค่ชอบบรรยากาศค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปพี่หน่อยนะเดี๋ยวพี่
เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรำตอนเช้า
ครับ อ่า
วันนี้จะไปซ้อมรำที่บ้านบ้าน
พี่ทนายแคทขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้
ไปไป
ถ่าย
ค่ะ
ไปซ้อมรับที่ไหนครับ
รูป
ซ้อมรำที่บ้านแม่ผู้ใหญ่
กล้องนี้เนาะหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เอ่อกัปตันซ้อมรับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ เราต้องออกเราต้องออกภาพ พี่นวัดสวัสดีค่ะ
อดิศรถ่ายยายด้วย
สวัสดีครับ ครับ
พี่นุเออคุณทนายแคทน่ารักมากนะคะ
โอ้ไม่รู้จักอีก
กล้องไหน
โอ้โห
พี่พี่ทนายทานข้าวมาหรือยัง
อันนั้นวางเลย
ทำทำเสื้อให้อยู่
คะตรงนี้
ครับ
เออ อ๋อครับจับได้อยู่
ที่เอามา
ผมแกล้งถามเผื่อมีไม่มีใครรู้แถวนี้
อ่า ทนายแคทมาเลยถึงแล้วนะครับ
พี่พี่ทนายทานข้าวหรือยังคะ
ค่ะแล้วค่ะทำมาจากเอ่อบ้านแม่ผู้ใหญ่ผู้ผู้ใหญ่
ค่ะ อ๋อค่ะ อ่า พี่ทนายทานข้าวแล้วนะคะ
อืม อ่ายายสมรขอถ่ายด้วยครับ
อ่าพี่ทนายได้ดอกไม้ด้วยนะ
อ่า
ยาย
คะ
หนึ่งสองสาม
สมอนถ่ายทั้งวัน
ค่ะ
หนึ่ง
ไม่ยายสมอนแก
ยายสมอนยังไม่
อ่าภาพตั้ง
ใกล้ชิดคนดัง
เกิดคนดังใช่ไหม
ใกล้ชิดคนใกล้ชิดคนดังหนึ่งสองสาม
อืม ยายสมอนแกชอบใกล้ชิดคนคิด
สมัยก่อนยายสมอนบอกสมัยฉันอายุเท่านี้ฉันก็น่ารักแบบนี้แหละ
เห็นไหมพี่ทนายแคทมีแต่คนบอกว่าพี่ทนายแคทเหมือนนก
เหรอ
ใช่ครับ
ยูง
นี่
โอ
ถามไม่เชื่อถามจ้ริงไหมจริงไหม
อ่าฮะอ๋อ
ใช่ค่ะพี่วิน
ใช่ไหมจริงนั่นน่ะ
ขอโทษครับสวัสดีครับพี่สาวปานเมื่อเมื่อวานพี่สาวปานมาต้อนรับ
จริง พี่สุจิตาสวัสดีค่ะ
คนดูพันห้าเลย
จ้ะ
ผมยังชมอยู่บ้านเลย
เออ บอก
อ๋อของพี่สาว
พันห้า
อืม
ปานเหรอ
ใช่พันห้าสอง
สองพันหนึ่งตอนแรก
เป็นยังไงครับท่านทนายรู้รู้สึกอายไหมกล้องมา
พัน ครับ
อายอายกล้อง
แบบนี้
อ่า
เมื่อวานเมื่อวานกี่ตัวเมื่อวานหกเจ็ดตัวมาวันนี้แบบเป็น
อ๋อไม่รู้เหมือนกันเอาคลิปไปโดยไม่ได้รับ
ก็เยอะ
ค่
อนุญาตนะ
มาก
ะ
อันนี้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
อ
นี่ช่างพงบอกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ื ม อ่า
อะไร
นี
แล้ววันนี้ที่ที่มามา
่ ช่างพง
ครับ มาเนื่องในโอกาส
เห็นเห็นตัวจริงพี่ทนายเป็นยังไงบ้างช่างพง
อ่าพอดีจะมาแสดงความยินดีกับลุงด้วย
โอ้เห็นตัวจริงก็สวย
เห็น
ค่ะ
สวยมาก
ตั้งแต่เมื่อ
แล้วก็
โอ
คืน
มารำถ้วายองค์ปู่
สวยมาก
ต้องถามกัปตัน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังทนาย
เออ
แล้วก็
ก่อนนะ
กัปตัน
จะมารบกวนน้องก้าวคุณคนไลดูเอเซนให้ด้วย
ความรู้สึก
อ่า
อ๋อ เอาเอาเชิญเชิญนั่งก่อนได้ไหม
อ่ะอ่ะเชิญเชิญพี่ทพี่ทนายแคทนั่งเนาะ
นั่งก่อนนั่งก่อน เชิญนั่งก่อนเลยเนาะ
พี่เน่งเมเดย์อยู่
เออ
น่าจะอยู่ในห้องยังยังยังไม่เห็นออกมา
อยู่น่าจะอยู่ค่ะรถอยู่ค่ะ รถอยู่
ขออนุญาตสอบถามหน่อยครับผมดอกไม้
โอ้เน็ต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 มัน
อ่ามี FC จากต่างประเทศค่ะอ่าที่อ่าช่องเดซันชาแนลค่ะ จากนอร์เวย์นะคะ
พี่บินสวัสดีค่ะ
ก็มอบดอกไม้มาแสดงความยินดีกับลุงพลป้าแตนในการเปิดบริษัทบนโอมโฮมซับค่ะ
อืม
ถ้าไม่มาน่าจะหนู
ค่ะ ก็แสดงความยินดีกับการเปิดอ่าสินค้าตัวใหม่
เสียงใกล้เสียงใกล้สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันอยู่ใกล้กัน
อ่า
ก็เดี๋ยวรอรอทีมงานมาก่อนมาครบก่อน
ไงกำลังมา
อืมกำลังมาคันนี้หรือเปล่า
ค่ะใช่เพราะว่าจะมีจะมีของอย่างอื่นด้วยค่ะ
คันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะมีหลายอย่างที่จะมามอบให้กับป้าด้วย
เพราะว่า เห็นเพิ่นนุ่งกระโปรงก็เลยเอามากับยาย
พอดีอยู่ อยู่
อ๋อเอายายไปรับมาจากบ้านเหรอ
เลย มาจากบ้านที่ประโยชน์
ค่ะนี่ค่ะ ได้
อ๋อ
เพิ่นนุ่งกระโปรงก็เลยมาขึ้นกับยายดีกว่าคันนี้มันสูง
มีดอกไม้มาด้วย ทำไมเสียงหล่อจัง
ครับ
กับกับกัปตัน
เออ
เฮ้ยกัปตันใช้เสียงอะไร
กัปตันอย่าทำเสียงหล่อมากนะ เมื่อกี้ได้ยินนายคน
กัปตันใช้เสียงอะไร
เสียงหล่อเลยเนาะ
หนึ่งแล้วทำเสียงหล่อ
เฮ้ย
เมื่อกี้นายก็ไม่ใช่
ใช่
เมื่อกี้นายทำเสียงหล่อมากเลยก่อนหน้านี้
อ่า
ไม่ไม่
เดี๋ยวไป replay ใหม่นะ
ไม่เมื่อกี้เขาใช้เสียงอะไรอ่ะ
มาพี่โอ๊ตทนายแคทมาถึงแล้วนะครับพี่โอ๊ต
อันนี้เซลกัปตันนะกัปตันใช้เสียง
นี่
นี่ครับ
ที่จริงมาตั้งแต่
โดนลุมครับ
มาแล้ว
เมื่อวานแล้ว
วันนี้โดน
นะคะ
แต่ว่า
ลุมครับทุกท่าน
พี่ดาบมาไกลน่าจะมาแล้ว
วันนี้อะมาที่หน้าบ้านลุงนะครับ
เออ
ได้ยินหรือเปล่าลุงดุ๊กนะ
เมื่อคืนยายก็
ครับ
พี่ต่อพี่ต่อ
ถ่าย
อ๋อพี่ต่ออ๋อพี่ต่อใช่ใช่
โอ้ติดตามเปลี่ยนไป
พี่พานะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
อ่า
ใครเปลี่ยนไปใครเปลี่ยนไป
นี่นะครับ
มาช่วยท่านทนายด้วยครับ
พี่หลวงมาแล้วนะฮะ
พี่ดาบครับ
นี่
พี่ดาบครับ
อ่าท่านทนายโดนลุมครับ
พี่ดาบมาไกลเรานะฮะพี่หลวงมาไกลเรานะฮะกับทีมงานนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ดาบมาไกลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดาบนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หลวงมาไกลเรามาแล้วนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กับทีมงานนะครับ
โอ้ย
ทางเข้าไปตรงนั้นหน่อยครับ
เปิดทางครับ เปิดทาง
ฮะ
เข้าไปข้างในก่อน
เชิญครับเชิญครับ
พี่ดาบเชิญค่ะเชิญพี่ดาบ
อย่าลุมน้องสาวผมหลาย เออ
ยินดีต้อนรับนะคะพี่
ส
เด็ด
ดาบ
สาวสวยนะครับสาวสวย
พี่ดาบทานข้าวหรือยัง
ๆเรียบร้อยนะครับ เอาเอาอย่างนี้ เอาให้เต็มที่สัมภาษณ์เลย
<laughs>
แต่ขออาดอกไม้เนี่ย อธิบายนิดหนึ่งว่า The Sun Channel ช่อง YouTube นอร์เวย์นะ
อ่า
อ่าส่งความปรารถนาดีมาถึงป้าแตนในเนื่องในการอะไรนะ เปิดบริษัทมนโอมโฮมซับ
เปิดบริษัท ครับผม
นะครับ ก็วันนี้เราก็นำมาส่ง
เดี๋ยวเปลี่ยนเน็ตแป๊บหนึง
แต่ว่าป้าอยู่ในบ้าน
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปไปนิมนต์ป้า
เออ
นะอืมโอเคอ่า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 เชิญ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 สอบถามได้ถามไป
อ่าอ่าอ่า
ครับอืม
ก็เดี๋ยวเอาทีเดียวเลยเอาทีเดียวเลยเอา
ข้างในเลยไหมข้างในก่อน
ครับ
ทีเดียวเลย เอาทีเดียวเลย จะได้
เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับช่องใหม่ครับเชิญเข้ามาครับ
จะได้เซอร์ไพรส์ร่วมกัน นะ
เชิญเชิญจะได้เขา
อ่ะ
เข้ามาฝากเนื้อฝากตัว
จะได้รู้จักก่อน
อ่าเอาไป
ครับ
เอากล้องตั้งไว้ข้างนอกครับ
อ่ะอิสระไป
มาถึงกกอกแล้ว
ต้องตั้งไว้
อ่าแอดอิสระก็มานะครับ
ต้องเข้ามาครับ
นี่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเข้ามาด้านในครับเชิญครับ
ครับผม อ่ะเชิญเชิญด้านในพี่จะได้ present เลย
ไปเลยอ่ะ
เชิญด้านในเลยครับ
ครับผม
นี่ด้วยป้าอ้วนด้วย
นั่นนะผู้
ป้าอ้วนด้วยนะครับ
เลย
ไม่รู้อ่ะพี่หลวงไม่ได้ถ่ายนะ
ใกล้ๆด้านใน
พี่หลวงเห็นเห็นคลิป
ครับผม
พี่หลวงโหลดเอาหมดนะบอกไว้
ถ่ายถ่ายแต่วิดีโอก็
อ่
ก่อนนะ
พอถ่ายวิดีโออย่างเดียวเด้อ
า ได้ได้พี่พี่
ของผมถ่ายวิดีโอ
พี่หลวงไม่ถ่ายพี่หลวงจะโหลดเอาจากคลิปพวกเรานะ
อ่า
อะไรครับ ของคนไหนชัดเอาคนนั้นนะครับ
อ่า
อ่ะเชิญนะครับฝากช่องนะครับ
เออ
นะครับสองร้อยสี่สิบเอ็ดท่านนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ของกล้องยังไม่พร้อมนะครับ
อ่า เจ้าของกล้องนะครับรอนะครับ
เอาพร้อมแล้วนะ โอเค ของผมนะครับเอ่อช่องอิสระอารมณ์ศิลป์นะครับ
อ่ะป้าอ้วนเข้าไปป้าอ้วน
ฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวแล้วก็ร่างกายออกอันบอบบางด้วยนะครับ
อ่า ขาตั้งครับป้าอ้วน
โอ
เอ้
นี่
้
ย
ยโอ้ยเสียเปรียบลิเกเก่าแล้วทีเนี้ย
พี่หลวงก็เข้ามาสิ
น่านน่านเอาอีกแล้ว
อ่า
เออแล้วก็มีช่องพี่อ้วน ติดตามให้สองท่านเลยนะครับ
เอาผมว่าเข้าไปเร็วหน่อยเดี๋ยวไม่ทันเขา
เหลืออีกช่องนึงเนาะ
เออป้าอ้วนไปป้าอ้วนเข้าไป
อ่า
ทางนั้นมันเข้าได้เหรอ
เอาลบลบ
ได้ไหมครับ
เอาได้
ทักทายนิกกี้ก่อนนะครับ
อ้อมๆก็ได้ เอาพี่หลวงก็อยากมา
อ่ะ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 
ได้ไหมได้ไหม
อันนี้ขอช่วยพี่กัน
อืม อันนี้กล้องพี่หลวง
อืม
หลวงสวัสดีครับลูก
กับกล้องป้าอ้วนนะครับ
พี่
อ้วน
อ่ะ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 มา
นี่เออต้องบอกกันเลย
เออ
เข้ากลางเข้ากลางนะ
เอาเอาคนสวยอยู่กลางเออ
สวยอยู่กลาง
เออ
อ่ะอ่ะทุกช่องเลย ทุกช่องเลยนะครับ พี่ๆน้องๆของพวกเราทั้งหมดแหละยูทูบเบอร์บ้านลุงพลนะ
อืม
วันนี้คณะกรุงเทพอ่าเริ่มจากช่อง อ่าแนะนำตัว
ของกล้องพี่หลวงนะครับ
อิสระอารมณ์ศิลป์ครับผม
อ่าอิสระจีนนี่อันนี้
ทนายแคทเชลเยอร์
อ่าแล้วของคุณพี่
วัน Channel ค่ะ
อ่าส่วนผมก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ อ่าพี่หลวงมาไกลนะครับอ่าวันนี้ก็นำส่งความปรารถนาดีมาถึงป้าแตนนะครับ เรื่อง
ขากล้องพี่หลวง
ดอกไม้ สวยๆงามนี่ก็ต่างประเทศนะ เป็น FC ด้วยยูทูบเบอร์ด้วย The Sun Channel ดำเนินการ แล้วก็มีในท้ายรถเดี๋ยวจะต้องขนไปวางไว้นู่น ส่งมอบให้ลุงพลเพราะเพราะว่า FC ลุงพลต่างประเทศอ่าสนับสนุนมาท้ายรถนะครับในรายการอ่าเป็นผลไม้ไทยและสำคัญที่สุดก็คือ ระบุชัดเจนคือทุเรียน
นี้นะครับ
ให้เอาทุเรียนมาฝากอ่าน้ำมนต์หนึ่งลูก
ทุกท่านนะครับ
ขากล้อง
โฟมหนึ่งลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนนะครับ
นะครับ เราก็จัดการ
ดีเจ
ในท้ายรถเดี๋ยวเอาลงมานะ แล้วก็มีเอ่อผลไม้ที่จริงบ้านกกอกเราน่าจะมีนะไอ้ปลูกมะเขียบบอกนาเนี่ยไม่นานนะ
ครับ
เพราะว่าเราไปซื้อที่ปากช่อง เอาของที่ท้องถิ่นปากช่องมากำลังหนึ่งอยู่ท้ายรถนะ เดี๋ยวก็ส่งให้อ่าทางลุงพลป้าแตนไปตามเจตนารมณ์ของ ของ FC นะ
ครับ
นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วหลังจากนี้ไปก็คงจะพรุ่งนี้เราจะมารำถวายที่นี่นะครับ ทั้งทั้งหมดนี่แหละ <laughs> ทั้งหมดนี่แหละ ก็ฝากทางแม่ออฟจะเอ่อจัดการเครื่องบูชาสักการะอะไรอยู่ตอนนี้ บ่ายนี้ก็จะไปซ้อมรำกันนิดหนึ่งที่บ้านแม่ออฟนะ ท่านใดว่างจะไปถ่ายทำก็ยินดีนะครับนะครับ แล้วก็จะจะช่วยขอความกรุณาโปรโมทช่องหนึ่งช่องสองช่องสามช่องนี้ด้วย ส่วนที่หลวงมาไกลก็ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> โอเคนะโอเคนะไป
ครับ
ทีนี้ลุงอยู่ในบ้านใช่ไหมอ่าไปัไป
ขอบคุณนะคร บ ขอบคุณทุกคนนะครับผม
เดี๋ยวต้องรบกวนลุงแล้วล่ะ อ่านะครับ
จะมอบตรงหน้าบ้านใช่ไหม
หน้าบ้านเลยครับ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ
มันจะกว้างดีเนาะถ่ายทำสะดวกดีนะ